ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ วันนี้จะมาลงคลิปเกี่ยวกับชุดของสไปเดอร์แมนเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์นะครับ ทุกคนว่าเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์มีกี่ชุดนะครับ มันมีหลายชุดมากๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดกันครับทุกคนเราจะมาดูกันเลยนะครับ ทุกคนอย่างแรกอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ เรามาพบกับชุดแรกกันเลยนะครับครับ เป็นชุดแรกของน้องทอมฮอลแลนด์นะครับชุดที่ทอมฮอลแลนด์ได้ใส่นะครับ เป็นชุดที่ไอรอนแมนให้ใส่ให้นะเป็นของโทนี่นะครับ โทนี่สตาร์ค original เลยนะครับทุกคน ใครอยากเห็นชุดนี้ก็พิมพ์ไปว่า Spider-Man Homecoming นะครับ หรือว่าจะไปดู
หนัง Spider-Man Homecoming ได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูชุด Night Monkey กันบ้างครับของ Spider-Man เรื่อง Far From Home ครับชื่อมันแปลกมากนะครับชื่อชุดชื่อว่า Night Monkey ครับเราจะมาต่อชุดกันเลยนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ เป็นชุดสีดำนะครับ ชุดแดงกับดำนะครับ ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับใครอยากเห็นภาพนี้ก็พิมพ์ไป Spider-Man Far From Home ครับ ไป Far From Home นะครับ เอาละครับวันนี้ก็พบกับชุด Iron Man Spider-Man ครับเป็น Iron Spider-Man ครับ
ชุด Iron Spider นะครับ ถือว่าเป็นชุดที่โคตรเท่เลยนะครับทุกคนครับพบกับชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นชุดของ Spider-Man No Way Home ครับ ภาคที่ 3 ของน้องทอมฮอลแลนด์นะครับ ชุดที่เป็นมหาเวทนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ Spider-Man ปล่อยใย ว่าชุดนี้เท่จริงๆนะครับ แล้วก็มีโมเดลออกมาด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ตกขาดอันไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตกขาดชุดอันไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ